รถสวยขนาดนี้ถูกขนาดนี้รออะไรครับลูกค้ารถ SUV รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง Chevrolet Captiva ปี สองพันเก้า นะครับคันนี้ เจ็ด ที่นั่งปี สองพันเก้า เป็น SUV แท้ๆ เจ็ด ที่นั่งนะ สีสวยๆรอบคัน คันนี้ใครสนใจเอาไป หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท โคตรถูกเลยนะฮะโคตรถูก นี่กระจกไฟฟ้าถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับถุงลมนิรภัยคู่หน้ารถใช้งานมาน้อยนะ
หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันกว่านะครับ แท้ๆ เกียร์ออโต้นะครับผมเกียร์ออโต้มีจอให้นะครับผมมีบันทึกเหตุการณ์หน้ารถติดไว้ให้แล้วนะครับเบาะหนังทั้งคันไม่ยุบไม่ขาดนะกุญแจรีโมทโอ้โหกุญแจรีโมทด้วย ราคานี้ใครได้ไปคุ้มมากครับ ไฟออกหูด้วยเป็นไง ไม่เคยติดแก๊สนะคันนี้ไม่เคยติดแก๊สรถโคตรสวย ห้องเครื่องใสๆนะครับผมไม่เยิ้มเต็มขุมพลังแน่นอน ใครสนใจจัดไปครับผม หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ส่งฟรีทั่วไทยเหมือนเดิมครับผม